มาดูนะครับงานชุดสีนะครับนี่ดีมซุปเปอร์คัพนะครับ1ชุดนะครับ 2,000 บาทนะครับ ดีมซุปเปอร์คัพนะครับ MSX นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่พวกนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับแกะไม่ทันนะครับตอนนี้ แกะไม่ทันนะครับ เวฟ125หัวแหลมนะครับหัวแหลม กุญแจใหญ่หัวแหลมกุญแจใหญ่ 2,000 นะครับ นี่แล้วก็แดดนิวนะครับนี่ โซนิกนะครับนี่โซนิกนิว นะครับ125บางลมนะครับ นี่นะครับ นี่อะไรเนี่ย125หัวเถิกนะครับ หัวเถิกนี่นะครับ125หัวแหลมนะครับหัวแหลมกุญแจใหญ่ นี่นะครับ โซนิกนะครับนี่โซนิกนี่ก็โซนิก นี่ก็แดดนิวนะครับ นุ่นดีมซูเปอร์คัพนะครับ พาไปดูอีก นะครับ นี่เวฟ 125R นะครับ 125R นะครับ หัวแหลม ไอ้นี่มันเป็นอะไรนะฟีโน่เกแยกนะครับฟีโน่เกแยกนี่นะครับ อันนี้ก็ฟีโน่คาโบนะครับตัวเท่าตัวเก่า อันนี้ก็เกแยกนะครับฟีโน่เกแยก ส่วนอันนี้เป็นเวฟ100ยูบ็อกนะครับ เวฟ100ยูบ็อก125i บังลมนะครับ นู่น 125R อันนี้แดดตัวเก่านะครับแดดเก่า นี่ 125R เอ้ย125หัวเถิกนะครับเอสหัวเถิก เวฟอันนี้อะไรเนี่ยแดดเก่าครับแดดเก่า แล้วก็ฟีโน่เก่านะครับนี่เดซอน นี่ โซนิกเก่าสีเขียวเชลนะครับ ไปต่อ นี่125หัวเถิกนะครับ125หัวเถิก นี่นะครับใครสนใจตัวไหนนะครับแคปนะครับแคปแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะครับแคปแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะครับตอนนี้งานชุดสีให้เกลื่อนหมดเลยนะครับเยอะมากนะครับแคปไปทักหาแอดมินได้เลยนะครับ